การแข่งขันในครึ่งแรกครับทดเวลาบาดเจ็บ3 นาที
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะทดเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างไหลนะครับ
ครับ
โอ้โหจังหวะนี้เอาครับตัดบอลได้วินัย ขยันครับ วินัยเปิดยัดเข้ามาลูกนี้เอ้าเยลิชัดเอ้าเรียบร้อยครับ1-0โอ้โหขวัญชัยเฟื่องประกอบครับ <laughs> ยิงซ้ำตรงนี้ นาที 45ครับทำประตูให้ทีมเยือนครับสมุทรปราการศุลกากรยูไนเต็ดนำไปก่อนครับ1-0โอ้โหต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของ ริชาร์ดเอมมี่ครับผู้รักษาประตูของทาง ทีมเจ้าบ้านนะครับราชประชาไทยแลนด์ FC ครับ
ครับก็มีรอยยิ้มนิดๆแล้วครับสำหรับทางด้านจากกีของเราดูครับจังหวะนี้ทางด้านวินัยนดีตัดสินใจเปิดเข้ามากลางครับลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรครับทางด้านเย็น รับแล้วมันหลุดมือครับแล้วมาเข้าเท้าทางด้านขวัญใจเฟื่องประกอบครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูครับ นี่ครับมันน่าจะเข้ามือครับ ซ้ำต่อจ่อโล่งๆเลยสำหรับขวัญใจเฟื่องประกอบ
โอ้โหเอาเลยครับ1-0ครับยิงนาที 45พอดีนะครับ สำหรับ ราชประชานะครับโดนนำไปแล้วครับ1-0เอาครับเล่นเร็วครับ โอ้โหแม่วุฒิพงษ์โยนมาเอ้าแล้วได้ยิงมงเรียบร้อยครับโอ้1-1ครับแม่เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่า เป็นสุไลมานอเวกจิครับทำประตูตีเสมอให้ราชประชา ไทยแลนด์ FC ครับ1-1ครับโอ้โหนาที 80 แล้วนะครับ เสียงดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งครับที่สนาม มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
นี่ครับดูจังหวะภาพช้าครับ ที่โค้งเปิดไปลูกนี้เป็นทางด้านสุไลมานที่หม่งยัดเข้ามาครับแล้วจังหวะสุดท้ายที่ ไปโดนทางด้าน ดูกันอีกครับ จังหวะสุดท้าย แม่ ไม่
โอ้ต้องบอกว่า มีตัวหลอกทางนี้คงเข้มแข็งอยู่นะครับทำให้บอลเนี่ยกระดอนเข้าประตูไปเลยครับ โอ้1-1เลยครับ โอ้จังหวะนี้น่าจะให้เครดิตกับทางสุไลมานครับ แน่นอนขึ้นครับ วุฒิพงศ์ครับทุ่มมาโอ้ยเคลียร์เลยครับคันชิต แต่ว่ายังไม่พ้นครับ มาที่แถว2ได้ยิงยัดเข้าไปด้วยเอ้า บอลไปเข้าทางแล้วยิงเอ้าชนเสา3เรียบร้อยครับโอ้โห2-1โอ้โหขึ้นนำอีกครั้งจนได้เลยครับพลิกแซงเลยครับราชประชาครับ2-1ครับ เรวัตซีเรียนครับโอ้โห3ลูกนี้ครับนาทีที่88นะครับ ราชประชาครับ
โอ้โห นี่ครับเป็นจังหวะที่ยิงไปลูกนี้แล้วไปติด ผู้เล่นของทางด้านทีมเยือนครับแล้วบอลก็เด้งมาเข้าทางของทางด้าน เตาเล่ครับ นี่ครับ เป็นทางด้านเตาเล่ที่ได้ซับลูกนี้ครับไปติดชนเสาครับแล้วเด้งมาเข้าทางของเรวัตมีเลียน
โอ้โหก็ต้องชมครับอิบราฮิมาเตาเล่นี่ยิงอัดไปแล้วนี่คมมาปัดไปชนเสาโอ้โหเรวัตนี่ซ้ำเข้าไป ผู้ประวัติศาสตร์ที่จะซ้ำรอยอีกครั้งครับที่สนาม มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ โอ้สกอร์เท่าเดิมเป๊ะเลยครับในเกมเจอกับไทยฮอนด้าแค่คนทำประตูแล้วก็นาทีเนี่ยต่างกันเท่านั้นนะครับ
นี่ครับเป็นจังหวะได้ประตูขึ้นนำของทางด้าน ราชประชานี่ ต้องบอกว่าทั้งเกมในครึ่งหลังเนี่ยเรวัตมิเลียนี่หายไปเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับซ้ำจ่อๆเข้าไป
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ และจะเป็นจังหวะสวนกลับด้วยครับของราชประชาสุไลมานลากมาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ทีมราชประชาไทยแลนด์ FC นะครับเปิดบ้าน พลิกกลับมาชนะ ทีมสมุทรปราการศุลกากรยูไนเต็ดครับ2-1นะครับ โดยทีมสมุทรปราการศุลกากรยูไนเต็ดครับได้ประตูนำไปก่อนนะครับ1-0ครับนาที 45นะครับจากขวัญชัยเฟื่องประกอบนะครับหลังจากนั้นครับครึ่งเวลาหลังนะครับ
ต้องขอขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านมากนะครับ ที่มาร่วมชมเกมที่สนุกสุดมันในวันนี้นะครับ
ทีม ราชประชาไทยแลนด์ FC ครับได้ 2 ประตูรวดนะครับนาที 80 เป็นสุเลมานอเวกาจินะครับหม่งเข้าไปแล้วก็นาที 88 เป็นเรวัตมิเลียนะครับ
ท่านฟุตบอลท่านใดที่แฟนฟุตบอลท่านใดนะครับที่ต้องการจะ โดยสารรถรางนะครับเพื่อจะไป
ยิงซ้ำจ่อๆเข้าไปนะครับก็เป็น3 คะแนนนะครับ
ยังหน้ามหาวิทยาลัยหรือว่าไปยังที่จอดรถที่ทางสโมสรจัดไว้นะครับก็ขอเชิญได้อยู่ที่หลังอัฒจันทร์นะครับ
ในบ้านเป็นแมตช์ที่ 2 แล้วนะครับของทางราชประชาไทยแลนด์ FC นะครับ ก็ทำให้ กลับไปอยู่ในหัวตารางอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับราชประชาไทยแลนด์ FC นะครับ
สำหรับแมตช์ต่อไปของทีมราชประชาเอฟซีของเรานะครับในวันที่ 2 เมษายนนะครับ
ก็สำหรับ เวลาการถ่ายทอดเทปบันทึกภาพวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ มีผมเกิดเกียรติแก้ววิมลครับ
จะไปเยือนทีมม.รังสิต JW Group นะครับ
และผมรัตนศักดิ์วิเศษสิงห์ครับ
ที่สนามฟุตบอลม.
ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
รังสิตนะครับ ส่วนเกมในบ้านของเรานัดต่อไปนะครับจะเป็นวันที่
สวัสดีครับ
6 เมษายนนะครับ จะพบกับกราฟสระบุรี FC นะครับ
เบอร์9ราชประชา